เท้าของเธอไม่แตะพื้นสะพาน เธอค่อยๆหันมา ช้า ช้ามาก เหมือนจงใจให้ผมเห็นทุกวินาที หมู่บ้านม้งตั้งอยู่ในหุบเขา กลางคืนเงียบจนได้ยินเสียงเลือดเต้นในหู ถ้าไม่มีเสียงน้ำไหลจากลำธารที่ไหลผ่านใต้สะพานไม้เก่าๆ หมู่บ้านนี้คงเหมือนตายไปแล้ว สะพานไม้นั้นเชื่อมหมู่บ้านกับเส้นทางออกสู่โลกภายนอก ไม้เก่าสีดำจากความชื้น ตะปูขึ้นสนิม พอเหยียบทีจะมีเสียง เอี๊ยด เอี๊ยด เหมือนมันกำลังคลาน ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านสอนกันมาตั้งแต่เด็ก หลังฟ้ามืด อย่าข้ามสะพาน ต่อให้จำเป็นแค่ไหน ก็อย่าไป ไม่มีใครบอกเหตุผล แค่พูดด้วยสีหน้าจริงจัง เหมือนคำสั่งที่ไม่ต้องมีคำอธิบาย ผมไม่เคยฝ่าฝืน จนคืนหนึ่ง ผมจำเป็นต้องกลับบ้านดึก คืนนั้นหมอกลงจัด หนาจนมองเห็นปลายเท้าตัวเองไม่ชัด อากาศเย็นกัดผิว กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นไม้ผุลอยเข้าจมูกจนรู้สึกคลื่นไส้ พอผมเดินมาถึงต้นสะพาน เสียงน้ำด้านล่างเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงไหล ไม่มีเสียงกบ เหมือนทุกอย่างหยุดหายใจพร้อมกัน ผมลังเล แต่สุดท้ายก็ยกเท้าขึ้นเหยียบ เอี๊ยด เสียงนั้นก็ดังชัดเกินไป ทั้งที่ปกติผมเคยเดินผ่านตรงนี้ตอนกลางวัน มันไม่เคยดังขนาดนี้มาก่อน ก้าวที่สอง ผมรู้สึกได้ทันทีว่าอากาศรอบตัวเย็นลง ไม่ใช่เย็นธรรมดา แต่มันเหมือนมีใครเอามือเปียกๆ มาวางบนต้นคอ ผมหยุดเดิน หัวใจเต้นแรง หูอื้อ แล้วผมก็ได้ยินเสียงผู้หญิง ไม่ดัง ไม่ชัด แต่เหมือนกระซิบจากข้างหลัง อย่ารีบเดินสิ ผมไม่กล้าหันกลับไป ลมหายใจผมกลายเป็นไอขาว ทั้งที่ปกติอากาศไม่ได้หนาวขนาดนั้น ผมก้าวต่อเร็วขึ้น แต่เสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งยังคงดังตามหลังมา กลางสะพาน หมอกขาวเริ่มแยกตัว เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเงาไม้ แต่พอเดินเข้าใกล้ ผมเห็นชัดว่าเป็นคน ผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังให้ สวมชุดม้งสีดำ เปียกชื้นจนแนบกับตัว ชายผ้าขาดรุ่ย เหมือนผ่านการล่าไปกับพื้นดิน ผมได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นคาวไม่แรง แต่ชวนให้รู้สึกเหมือนเลือดเก่าที่แห้งติดไม้ พี่ครับ ผมเรียกออกไปเบาๆ ทั้งที่ในใจอยากวิ่งหนี เธอไม่ตอบ แต่ไหล่ของเธอขยับ เหมือนกำลังหัวเราะเงียบๆ ผมสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ขาผมแทบทรุด เท้าของเธอไม่แตะพื้นสะพาน เธอค่อยๆ หันมา ช้า ช้ามาก เหมือนจงใจให้ผมเห็นทุกวินาที ใบหน้าซีด ริมฝีปากม้วนค้ำ ดวงตาดำสนิท ไม่มีแววตาคนเป็น ผมได้ยินเสียงน้ำหยด ติ๊ง ติ๊ง ลงบนไม้สะพาน แต่ฝนไม่ได้ตก เธอเอียงคอจนได้ยินเสียงกระดูกดังเบาๆ แล้วพูดด้วยเสียงแหบพร่า เหมือนคนที่มีน้ำอยู่ในปอด ช่วยฉันด้วย ตอนนั้นเอง ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาจับข้อเท้าจากด้านหลังสะพาน มือเย็นจัด แข็งและเปียก ผมกรีดร้องสะบัดขา แล้ววิ่งสุดชีวิต โดยไม่กล้าหันกลับไปมองอีกเลย เช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบรอยเท้าผมเปื้อนโคลนหยุดอยู่กลางสะพาน แต่ไม่มีใครพบรอยเท้าของผู้หญิงคนนั้นเลย และผู้เฒ่าในหมู่บ้านพูดประโยคเดียวว่า ถ้าเธอได้ยินเสียง ก็แสดงว่าผีเลือกเธอแล้ว หลังคืนนั้นผมคิดว่าตัวเองรอดมาแล้ว แต่ความจริงคือผมแค่พาผีกลับบ้าน คืนนั้นผมนอนไม่หลับ แม้จะปิดไฟหมดทั้งหลัง เสียงน้ำหยดยังดังอยู่ในหัว เหมือนมันหยดจากเพดานลงมาที่อกผมโดยตรง พอผมลืมตา กลิ่นคาวลอยมาอ่อนๆ กลิ่นเดียวกับบนสะพาน ผมพยายามบอกตัวเองว่าคิดไปเอง จนกระทั่งได้ยินเสียงผ้าถุงลากไปกับพื้นไม้ดังมาจากหน้าบ้าน ช้าสม่ำเสมอ เหมือนมีใครกำลังคลาน ผมไม่กล้าขยับ ไม่กล้าหายใจแรง เหงือกเย็นไหลตามขมับ ทั้งที่อากาศหนาว แล้วเสียงนั้นหยุดอยู่หน้าประตูห้องผม ลูกบิดประตูค่อยๆหมุนทั้งที่ผมล็อกจากด้านใน กึก กึก เสียงผู้หญิงดังขึ้นใกล้มาก ใกล้จนเหมือนพูดอยู่ข้างหู ฉันเปียก ขอเข้าไปหน่อย ผมหลับตาแน่น สวดภาษาม้งที่แม่เคยสอน แต่ยิ่งสวดอากาศยิ่งเย็น เหมือนมีร่างเปียกๆนั่งลงบนปลายเตียง ที่นอนยุบลงช้าๆ ผมรู้สึกได้ถึงน้ำซึมผ่านผ้าห่ม เย็น หนึบ และมีกลิ่นเหม็นคาว ผมได้ยินเสียงหายใจ ไม่ใช่ลมหายใจของคนเป็น แต่เป็นเสียงน้ำไหลในคอ เธอเห็นฉัน เธอต้องช่วยฉัน ผมสะดุ้งตื่น ฟ้ายังไม่สว่าง เสื้อผ้าผมเปียก ทั้งที่ไม่มีน้ำหนก ทั้งที่ไม่มีน้ำหด บนพื้นห้องมีรอยเท้าเปียก ลากออกไปทางประตู เช้าวันนั้นผมเอาเรื่องไปเล่าให้ผู้เฒ่าฟัง สีหน้าของเขาเปลี่ยนทันที จากสงบเป็นหนักใจ เขาบอกว่าผู้หญิงบนสะพานไม่ใช่ผีธรรมดา เธอเป็นผีเฝ้าทาง วิญญาณม้งที่ตายผิดธรรมชาติ ศพไม่เคยถูกทำพิธี วิญญาณเลยติดอยู่ตรงนั้น ใครได้ยินเสียง ใครสบตา ผีจะจำกลิ่นคนนั้นได้ คืนนั้นผมเริ่มฝัน ฝันว่าตัวเองยืนอยู่กลางสะพาน น้ำด้านล่างไม่ใช่น้ำ แต่มันเป็นร่างผู้หญิงจำนวนมาก ซ้อนกัน บิดงอ ดวงตาถลอนออกจากเบ้า ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้า เอามือเย็นจัดแตะหน้าอกผม อยู่ที่ฉัน ผมสะดุ้งตื่น พร้อมเสียงกรีดร้องของตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้ผมแทบเสียสติคือ มือของผมมีรอยนิ้วมือสีม่วงคล้ำ เหมือนรอยจมน้ำประทับอยู่ชัดเจน ตั้งแต่วันนั้นผมเริ่มได้ยินเสียงเรียก แม้ตอนกลางวัน แม้อยู่ในที่คนเยอะ บางครั้งผมเห็นเธอยืนอยู่ไกลสายตา ผมเปียก ผมยาวปิดหน้า ยืนจ้องผม โดยไม่ขยับ ผู้เฒ่าบอกผมประโยคสุดท้ายว่า ผีไม่ได้จะฆ่าเธอ มันจะให้เธอไปอยู่แทนมัน และถ้าผมยังมีชีวิตอยู่ นั่นแปลว่าผียังรอ ผู้เฒ่าบอกว่าถ้าจะรอดต้องทำพิธีส่งผีข้ามทาง พิธีนี้ไม่มีในตำราทั่วไป ไม่ใช่พิธีเรียกขวัญ ไม่ใช่พิธีไล่ผี แต่เป็นพิธีที่ใช้กับคนซึ่งถูกผีเลือกแล้ว คืนพิธีต้องเป็นคืนเดือนมืด ไม่มีแสงจันทร์ ไม่มีลม และต้องทำบนสะพานไม้ที่ผีตาย ผมถูกห้ามไม่ให้หันหลัง ไม่ให้มองลงน้ำ ไม่ให้ตอบรับเสียงใดๆ ไม่ว่าผมจะได้ยินอะไร พอเท้าเหยียบสะพาน หัวใจผมเต้นแรงจนเจ็บอก ไม้สะพานเย็นกว่าปกติ เหมือนแช่น้ำแข็ง หมอกเริ่มขึ้นช้าๆ หนา จนผมมองไม่เห็นผู้เฒ่าที่อยู่ห่างไปไม่ถึง2 เมตร เสียงน้ำไหลกลับมาแต่ไม่ใช่เสียงปกติ มันเหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ข้างล่าง ผู้เฒ่าเริ่มสวดเสียงต่ำ ช้า เหมือนคนกำลังคุยกับบางสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นใกล้หูผมมาก อย่าฟังเขา เสียงผู้หญิง เสียงเดียวกับคืนนั้น แต่คราวนี้มันอ่อนโยน เหมือนคนรู้จักกันมานาน แสดงว่าเธอบอกกว่า ผมรู้สึกถึงมือเย็นจัดสอดเข้ามาในมือผม เหนียวแข็ง เปียก และหนัก ผมพยายามดึงมือออก แต่ยิ่งดึง มือผมยิ่งชา เสียงผู้เฒ่าตะโกนขึ้น ทั้งที่ปกติเขาไม่เคยขึ้นเสียง อย่าจับ อย่ารับของจากผี ทันใดนั้นแรงดึงมหาศาลก็กระชากผมไปข้างหน้า ผมล้ม เข่ากระแทกไม้ ได้ยินเสียงกระดูกดัง แต่ไม่รู้ว่าเป็นของผมหรือของใคร ผมเผลอหันไปมอง เธอยืนอยู่ตรงนั้น ใกล้มาก ใกล้จนผมได้กลิ่นเน่า ได้ยินเสียงน้ำในอกของเธอ ใบหน้าของเธอไม่ใช่หน้าคล้ายคนตาย แต่มันคือหน้าของคนที่จมน้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนลืมไปแล้วว่าหายใจยังไง อยู่แทนฉัน น้ำเย็นจัดท่วมข้อเท้าผม ทั้งที่ผมอยู่บนสะพาน ผู้เฒ่าทิ้งของบางอย่างลงน้ำ เสียงดังตุบ พร้อมเสียงสวดที่ขาดห่วง ทุกอย่างเงียบ เช้าวันต่อมา ชาวบ้านเจอผมนั่งอยู่ปลายสะพาน เสื้อผ้าเปียก มือซีด ตาเหม่อ ไม่มีใครเจอผู้เฒ่า ไม่เจอศพ ไม่เจอร่องรอย ตั้งแต่วันนั้นสะพานก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงผู้หญิงอีก แทนที่นั้น เด็กในหมู่บ้านเริ่มพูดเหมือนกันว่า กลางคืนมีผู้ชายยืนอยู่กลางสะพาน ไม่พูด ไม่ขยับ แต่ถ้ามองนานๆ จะเห็นน้ำหยดจับปลายแขนเขา ผมไม่เคยกลับไปยืนตรงนั้นอีก ไม่เคยข้ามหลังตะวันตกดิน แต่บางคืนตอนผมนอนคนเดียว ผมได้ยินเสียงสะพานเอี๊ยด เหมือนมีใครกำลังเดิน และในเงาสะท้อนของน้ำ ผมเห็นผู้หญิงม้งคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังผม ยิ้มเหมือนคนที่ได้พักแล้ว